ลุกล้ำมาแค่จุดเดียว แต่นี้ลุกล้ำถึง แปดสิบ จุดแต่ทั้งเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับที่ที่ได้รับรายงานมานะครับไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ปัญหาก็คือในพื้นที่ตามแนวชายแดนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีการปักปันเขตแดนมันทำให้มีพื้นที่ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่หลายแห่งนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องมีการพูดคุยกันใน ใน ใน ที บี ซี นะครับตอนนี้ใช้กลไก ที บี ซี ในการที่จะพูดคุยกันนะครับแต่แบบที่บอกไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่มี deadline อะไรอย่างที่เป็นข่าว
ไม่มีครับไม่มีครับครับ
ทางทางกระทรวงกลาโหมมีแนวทางอื่นไหมคะในเมื่อการปักปันเขตแดนมันไม่สามารถทำได้ในช่วงนี้เพราะมันเป็นพื้นที่สู้รบอะเรามีแนวทางอื่นที่จะ
ท่านคะ
หาข้อหรือว่าจุดศูนย์กลางตรงนี้เพื่อให้พื้นที่เขาปฏิบัติ เป็นเป็นแนวทางอื่น
จริงๆที่ผ่านมามันก็มีอยู่แล้วครับคือถึงไม่ไม่มีแนวเขตแดนเราก็มีเส้นปฏิบัติการที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะอยู่กันตรงไหนมันก็มีอยู่นะครับเพียงทั้งทั้งในขณะที่เรายังไม่มีเส้นเขตแดนที่ชัดเจนเพราะมันต้องมีไม่ไม่งั้นก็จะไม่มีกรอบในการปฏิบัติของแต่ละฝ่าย
ท่านครับทาง ที บี ซี เนี่ยมีแผนที่จะพัฒนาการพูดคุยหรือความสัมพันธ์กับชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไหมเพื่อที่ต่อไปมีกรณีแบบนี้อีกเราจะได้ใช้การเจรจาในการแก้ปัญหาได้ราบรื่นขึ้น
ปัจจุบันที่ผ่านมาก็มีอยู่แล้วนะที่ผ่านมาเราก็แน่นแฟ้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เราเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับเมียนมาโดยตรงนะครับมันจะมีชนกลุ่มน้อยนะครับมันมีหลายฝ่ายตรงนั้นเรามีกลไกทั้ง ที บี ซี ทั้งกลไกอื่นๆที่เสริมกันด้วยนะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็แน่นแฟ้นกันอยู่แล้วในในกลไก ที บี ซี ครับเพียงแต่ว่าเรามีกลไกอื่นเสริมอยู่ด้วยนะครับ
ฝากอะไรถึงโลกโซเชียลที่วิจารณ์ในเรื่องความมั่นคงไหมครับ ข้อมูลผิดๆถูกๆตรงนี้
ก็ถ้าถ้าในส่วนของผมผมก็ฝากว่าขอให้มั่นใจว่ากองทัพเนี่ยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและประการที่สองก็คือเวลาในกระบวนการพูดคุยเนี่ยเราไม่ได้มองในประเด็นเรื่องความมั่นคงหรือทางด้านการทหารอย่างเดียวนะครับเรามองเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเรามองเรื่องเศรษฐกิจเรามองเรื่องผลกระทบของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่าแบบที่บอกนะคือทหารเนี่ยการรบเนี่ยเราอยู่ในความรับผิดชอบของเราเป็นอาชีพอยู่แล้วนะเพื่อการที่จะรบกันการที่ปะทะกันเนี่ยมันง่ายแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมันก็ทำให้ ยากที่จะเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นเรากองทัพเองก็คำนึงในเรื่องนี้ด้วยแต่ไม่ใช่คำนึงจนกระทั่งอ่อนแบบที่สังคมเขาวิจารณ์นะครับคือเราถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอธิปไตยเนี่ยเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติ